ช่วงนี้ออกงานบ่อยเกือบทุกวันเลย
ครับ ครับ
มีงานอีเวนต์ทุกวันเลยใช่ไหม
มีตอนนี้เยอะมากครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีบินไปญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเดี๋ยวหกโมงเจ็ดโมงก็ต้องไปสนามบินแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแบบญี่ปุ่นไปมาเก๊ามาเก๊าไปสิงคโปร์สิงคโปร์กลับไปญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยก็คือแบบเดี๋ยวช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆครับ
อันนี้เดินสายไปทำอะไรบ้างคะญี่ปุ่นมาเก๊า
โอ้หลายอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวอย่างของพรุ่งนี้เนี่ยที่ไปญี่ปุ่นก่อนก็ไปงาน เอ็ม ที วี ครับเป็นงานเหมือนเป็นงานประกาศรางวัลแล้วก็มีไปแบบโชว์แสดงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวต้องบินไปมาเก๊ามาเก๊าไปงานเป็นงานเหมือนแบบงานนิตยสารอะไรงานของ Tatler ก็เหมือนเป็นงานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะงานสังสรรค์นิตยสารอะไรครับแบบเป็นงานแบบงานสังคมประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปที่สิงคโปร์ไปร้องเพลงอีกที่งานประกาศรางวัลของตัวคลื่นวิทยุอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่งที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่าเดี๋ยวต้องบินกลับไปญี่ปุ่นอีก <laughs> ใช่
แสดงว่าคิวงานคือแบบของไบร์ทคือแน่นเลยทั้งอีเวนต์ทั้งบินต่างประเทศ
ครับ โหแน่นมากครับคือช่วงนี้เราซ้อมเอ่อ fan meeting อยู่ด้วยก็จะเป็นแบบช่วงเวลาของการเอ่อซ้อมดนตรีแล้วก็เอ่อทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบินออกต่างประเทศไปอีเวนต์ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพอไบร์ทแบบพักผ่อนน้อยเออเป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีขึ้นครับดีขึ้นจริงๆผมรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนตั้งแต่เอ่อเขาเรียกว่าไงอะเหมือนผมแบ่งเวลาได้ดีขึ้นมั้งผมมีเวลานอนเยอะขึ้นมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็สำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกสุขภาพแข็งแรงขึ้นครับ
แต่ขนาดบินขนาดนี้ยังมีเวลาพักเหรอไบร์ท
ก็ไงดีอ่ะผมโชคดีมั้งผมแบบทำงานเสร็จผมชอบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าการได้อยู่บ้านการที่เราได้แบบเออเหมือนได้ตื่นเช้าออกกำลังกายหรือตอนกลางคืนได้นอนดูทีวีอยู่บ้านมันก็เป็นการพักที่แบบเรา happy แล้วอะไรเงี้ย
ตรงนี้ก็ถือว่าได้พัก
ครับก็เหมือนทำงานเยอะด้วยแต่ก็ช่วงเวลาที่พักก็เพียงพอให้เราเหมือนไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปครับ
แต่สุขภาพก็โอเคใช่ไหมไบร์ท
ไม่ได้ตรวจครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้นปีว่าจะไปตรวจแล้วช่วงนี้ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีไปตรวจจะได้แบบเหมือนไม่ไม่ช็อกมากอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแฟนมีตตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับตอนนี้ก็เอ่ออยู่ในช่วงของการทำโชว์ซ้อมดนตรีเลยครับส่วนเรื่องไอเอ่อที่เป็นเรื่องของหลังบ้านอะไรเงี้ยก็มีทีมกำลังช่วยดูแลกันอยู่
แล้วอย่างวันเกิดล่ะคะ
ครับ
ใกล้วันเกิดแล้ว
วันเกิดเหรอครับวันเกิดปีนี้เหมือนน่าจะเป็นปีที่เหมือนต้องทำงานด้วยเพราะว่าผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเออผมเล่น fan meeting เสร็จวันที่ยี่สิบสี่ไงครับพอดีผมมีที่จะต้องไปเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสำหรับเขาดาวแต่ว่าเล่นที่โตเกียวอะไรเงี้ยแล้วนั้นก็ต้องมีการซ้อมเหมือนกันคือเสร็จยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็คืออาจจะต้องซ้อมดนตรีเลยเพราะเดี๋ยวต้องบินไปญี่ปุ่นต่อ
อ๋อวันเกิดก็คือไม่ได้อยู่ในในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่าวันเกิดยังอยู่เมืองไทยแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีเวลาได้อยู่กับที่บ้านหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวหลังวันเกิดก็คือต้องบินไปญี่ปุ่นอีกแล้วครับ
เราให้ของขวัญตัวเองเราให้ของขวัญตัวเองยังไง
ยังจะมี
ผมไม่ได้คิดเลยอ่ะยังไม่ได้คิดเรื่องให้ของขวัญตัวเองเลยแต่รู้สึกว่าปีนี้แบบก็เป็นปีที่เอ่อซื้ออะไรให้ตัวเองหลายอย่างเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับ
ได้อย่างแฟนๆนะคะมีโปรเจกต์ร่วมกับแฟนๆไหม
ครับ อ๋อผมปีนี้เหรอครับของของเอ่อตัว fan meet อะไรเงี้ยยังไม่ได้มีเลยครับยังไม่แน่ใจหรือว่าเขาแอบมีกันแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่รู้ว่าแฟนๆจัดเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้ไบร์ทหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่คิดว่าคิดว่าเอ่อถ้าถ้าแฟนๆทำก็คงน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์แหละเพราะผมยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
อ่ะถามถึงค่ายหน่อยตอนนี้แผนงานขนาดไหนแล้วครับ
ครับเอ่อ เอ่อตอนนี้ก็จะพวกเราก็เหมือนกำลังจะเขาเรียกว่าไงอะ โฟกัสกับการดนตรีเยอะอยู่คือตอนนี้มันมีทั้งเรื่องทำอัลบั้มเรื่องของเอ่อ ไอตัว fan meeting เยอะมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็จริงๆตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรับสมัครงานครับเดี๋ยวรอติดตามมาได้ตอนนี้เดี๋ยวจะมีหลายๆตำแหน่งที่เราอยากจะได้คนที่อยากจะเข้ามาร่วมเอ่อทำตามเป้าหมายนี้ด้วยกัน
มีเล็งๆใครไว้ไหมคะ
ผมยังไม่มีเลยครับตอนนี้คือรอรอพี่ๆที่สนใจเข้ามามากๆเลยอยากจะนั่งอ่าน
ต่อไป
port ทุกคนเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีแบบใครที่จะเข้ามาเติมเต็มพวกเราได้อะไรเงี้ยจริงๆกำลังแบบอยู่ในช่วงหาคนมากๆเลย
อย่างเพื่อนๆล่ะไบร์ทแบบมีถามมีอะไรแบบนี้บ้างไหม
ครับ หมายถึงเพื่อนๆยังไงนะครับ
เพื่อนๆอ่ะมีถามแบบเอออยากจะมาร่วมงานกับค่ายไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนผมรู้สึกว่าผมอยาก อยากจัดการของตัวเองให้ให้เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเหมือนว่าถ้าเกิดทำกับเรา work อะไรเงี้ยเราก็น่าจะมั่นใจในการที่เราจะใช้ system นี้ดูแลคนอื่นมาตอนนี้ผมก็ยังปรับให้กับตัวเองอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือดูแลของตัวเองของค่ายก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาตอนนี้คือเอาตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ใครอ่ะ